น้องเวฟคู่รักต่างวัยประกาศหาเมียเพิ่มหลังอยากมีทายาทเป็นโซ่ทองคล้องใจ เป็นอีกคู่รักที่หลายคนต่างให้ความสนใจสำหรับคู่รักต่างวัยที่กำลังโด่งดังโลกออนไลน์ โดยทั้งคู่นั้นแจ้งเกิดจาก TikTok สำหรับน้องเวฟและพี่พร เนื่องจากมีอายุห่างกันมากถึง สี่สิบ ปี และก่อนหน้าทำเอาชาวเน็ตฮือฮาเมื่อน้องเวฟพี่พรคู่รักต่างวัยประกาศข่าวดีมีทายาทลูกแฝดแล้วโดยได้ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ารู้ว่าจะเป็นพ่อคนว่าดีใจแล้ว ยิ่งรู้ว่าจะมีลูกแฝดผมก็ตื่นเต้นไม่ไหวครับและโพสต์อีกครั้งว่าอุ้มบุญ และล่าสุดน้องเวฟคู่รักต่างวัยนั้นก็ได้ประกาศหาเมียเพิ่มหลังอยากมีทายาทสักคน เป็นโซ่ทองคล้องใจโดยเขานั้นแชร์ภาพเด็กสุดน่ารักและระบุข้อความว่าหาเมียเพิ่มอีกคนละ เริ่มก่อนที่จะโพสต์อีกครั้งว่าเคยอยากมีลูกมากจนทำให้พี่พรเสียใจแต่ตอนนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรแล้วครับ การรักเดียวใจเดียวมันดีกว่าจริงๆซึ่งต้องบอกเลยว่าอ่านจากโพสต์ก็รู้แล้วว่าน้องเวฟ นั้นรักแฟนสาวมากขนาดไหน